ไร เราจะต้องเข้าใจในเรื่องของกรรม ว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีผู้ใดบันดาล ให้เราไปสู่ภพนั้นภพนี้ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แต่กรรมเกิดจากอะไรเหตุเกิดของกรรมเกิดจากอะไร ผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ดังนั้นกรรมที่เกิดขึ้นกับโยมเป็นผัสสะของคนอื่นไหม ไม่ กรรมเกิดขึ้นจากผัสสะดังนั้นผัสสะของใคร คนนั้นก็รับไปจริงไหม คนนั้นก็ต้องรับผัสสะของตัวเขาเองไป ถ้าผัสสะนั้นเขายังคิดว่าเป็นผัสสะของเขา ยังเป็นผู้มีผัสสะปะเลโตคือเป็นผู้มีผัสสะบังหน้า เข้าใจผิดในผัสสะสำคัญผิดในผัสสะ ก็จะสำคัญมั่นหมายว่าผัสสะนั้นเป็นของเรา กรรมนั้นก็เป็นของเขา แต่ตราบใดที่เขาเข้าใจว่าผัส